ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้แวะมาที่ตลาด บ้านฝางนะครับ วันเสาร์นะพี่น้องครับ วันนี้วันเสาร์ครับ ถนนคนเดินบ้านฝางเนาะเดี๋ยวลองแวะไปดูสักหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยตอนนี้อยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านฝางครับพี่น้องครับ ข้างหน้าจะเป็น ตลาดสดครับ อ๋อลืมเอาแว่นอ๋อนี่แว่นอยู่นี่ วันนี้เป้าหมายจริงๆจะมาซื้อนมให้ลูกสาวด้วยนะครับ แต่ว่าแล้วเราเดินดูบรรยากาศ โดยรวมๆนะครับ อันนี้ อันนี้ด้าน นะครับ เรากำลังเดินมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นทิศตะวันตก โอเค
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
นี่ครับพี่น้องครับ เข้าไปในตลาดนะหรือว่าจะอ้อมไปเลย กดตังก่อนไหมครับ
แล้วแล้วทีนี้ถ้าอยู่บ้านก็เลี้ยงลูกอย่างเงี้ย
นะครับอันนี้เป็น
คือมาถึงเนี่ยเพื่อนมีจากกรมเข้าที่
ด้านหน้านะครับปึ๊บเราจะมองนี้ ถึงแล้วครับพี่น้อง ตรงนี้เป็นทางเข้าของ ถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปกดตังก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นถนนคนเดินเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปกดตังค์แป๊บนึงครับ อันนี้เซเว่น ครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ ตลาดสดบ้านฝางนะครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับ อยู่ถนนคนเดินนะครับ ถนนคนเดินบ้านฝาง นะครับพี่น้อง เดี๋ยวลองย่างเบิ่งว่าเพิ่นขายหยังไง อ๋อ แม่บ้านก็ย่างไปเลยเดี๋ยวเราไปถามแม่บ้านก่อน เพิ่นสิย่างตอนใดดี แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะซื้อนมก่อนเหรอ
เอา
เดินไหม
เอาเดินก่อนก็ได้
เดินก่อนดีกว่าปะ อยากอยากดูว่าเขา มีอะไรบ้าง
ขอบคุณมากค่ะที่สำหรับกำลังใจ หนู นะคะดูก่อนนะคะ
ครับ มีโซนอาหารสด
จะเอาอะไรผัดอะไร
โอ้ ซี่โครง ครับผม อืม อันนี้เป็นอาหารสดเด้อพี่น้อง อาหารทะเลก็มี อันนี้ใกล้บ้าน ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ
ข้าวตอนความหมายรู้สึกว่าข้าวตอนกดใบพันมาไหมแล้วข้าวตอนมีใบร้อยไหมคะ
<chuckles> มีอยู่
ฮะ
ก็ ก็ไปซื้อแพมเพิร์สอยู่ข้างในก็ได้ครับ
จะซื้อยังเขาก็ได้กินได้นี่
เอ่อ มีอยู่ มีอยู่ อ๋อ จะซื้อใช่ไหม มี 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 มีให้
ไหนโอเค
มีร้อยแปดสิบห้า โอเค น่ากินทั้งนั้นครับ เอ่อ อันนี้น่าจะครั้งแรกมั้งนี่ ตั้งแต่เปิดเนาะ จริงๆมันเปิดมานานแล้วครับ แต่ว่าผมเพิ่งมีเวลามาเดินวัน วันนี้ ครั้งแรก ครั้งแรกไหมแม่นา <chuckles> ครั้งที่สอง <chuckles> อ๋อ เออ ใช่ เดินเดินครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าไอ้ครั้งนั้นไม่ได้ถือกล้องมาด้วยเนาะ ครับ
ตอนไหนจ้า
ครับผมครับ มาเบิ่งตลาดน้ำครับ <chuckles> เบิ่งก่อนว่าพากัน
ไหมคะ
ครับผม <chuckles>
เอาอะไรไปฝากลูก
ฝาก เออ ซื้อ ซื้อไปฝากนิชาหน่อยครับ
อ่ะถามแป๊บนึงจ้ะสวัสดีคุณในตลาดอ่ะนั่นน่าหลาย
นี่คาอะไรดี
ไทย
อืม หอย หอยย่าเฮ็ดเองบ่
จ้า
โอ้ พี่น้องครับ มันก็มีแต่ลักษณะของบ้านเฮาทั้งนั้นครับ คันผู้ใด คันผู้ใดบ่คิดบ่ออกว่ายังโน้ยังกินแวะมาได้เลยนะครับ หลายอยู่แนวกินเพิ่น นี่ปลาหมึกก็เป็นตาแซ่บ ปลาทูเป็นตาแซ่บว่างั้น หึ ปลาหมึกติ โอ้ หมด หมดมื้อแลงนี่ล่ะคั่นน่ะ <chuckles>
บ่เข้มครับซุมเนี่ย จืดครับ
คือว่ารุ่นนี้ นี่แหม ปลาหมึกกล้วยแหม
ครับครับซุมนี้กินกับข้าว
แม่น อันนั้นมันเฮ็ดกินเล่นตัวนั้น เออ
เปลี่ยนเนาะ
เฮ็ดกิน
สองค่ะ
เอาสอง โอ้โห โปมอยู่คั่นน่ะ ตึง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 
ผู้ใดกินนานก็กินไปอย่ามากินอันปลาหมึกอันนี้น้ำหนูเด้อ
บ่ครับ อืม
เป็นสี่ร้อยครับ
มันเวลามันหิวมันเรียกกินได้เลยไงเมื่อก่อนตอนเที่ยงคืน
ครับ ครับ
ใช่ไหมร้อนๆ
ใช่ มันจะหมดภายในสองวันนี้นะ กินเช้าเย็น เพราะมันหิวตลอด อ๋อ
เรียนนะ
ก็คนพอประมาณนะครับ พอเดินอยู่ไม่นานโอ้ยฝั่งโน้นยาวไปโน่นถึงทางเข้าโน่น ทางเข้ามีเงาะด้วยเอาไหมสามโลร้อย เออเดินเดินเดินให้สุดครับว่าเขาขายอะไรบ้าง อืมก็เป็นรวมๆนะพี่น้องเนาะเท่าที่เห็นเนาะเป็นรวมๆอันนี้ก็เป็นมะนาวสิบบาท ครับ
มันตัวตี
นี่เป็นยายโกะกาแฟโบราณอันนี้กับปลาทู ครับ เดินชม หรือจะกินอันนี้ <laughs> เอาไปฝากลูกชายไหมนี่ ตุ๊กตาน้อย
ร้อยเดียวค่ะทำมือนะคะทำเอง
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็สานเอง
อืม
ลอง
โอเคโอเค
ลดเหงื่อลดคราบคูณห้าพีคไม่พัง
อันนี้จิ้งหรีด หมดแล้วหมดแล้วเอาดูให้ผมหน่อย นี่ไง
จิ้งหรีดค่ะ
อ๋อมา
คั่วก็มีแกงก็มีนะคะ
มาฟังเสียงครับ <laughs> เอาไหม
จ้ะ แล้วแต่
แล้วแต่
นี่ถุงยี่สิบนี่ห้าสิบบาทจ้ะ
อืมไม่เป็นไรครับขอบคุณครับเดี๋ยวรอบหน้า ทุเรียนไหมครับ ทุเรียน
อ๋อดูหน่อยดูหน่อย
ลดได้ค่ะ กล่องเล็กสองกล่องสองกล่องสามร้อยกล่องใหญ่สี่ร้อยห้าสิบเนื้อเนื้อโลกว่า
อืม อ๋อ
เต็มโลค่ะ เลือกได้เลย มีกรอบนอกนุ่มนุ่มในกับกำลังกิน
หมอนทอง อืม
เอาไหม
หึ
เอาไหม
<coughs> ถามใคร
เอาทุเรียนก็ได้เอออันนี้ก็ได้ค่ะเอาเงาะ
ถามถามยายเออถามเอาเงาะ
อันนี้สามโลแปดสิบบาท
อ๋อเอาสองถุง
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้เงาะโรงเรียนนะครับ
ไม่เอาทุเรียนแพ็คเล็กสักแพ็คหรอ
<laughs>
เอาร้อยห้าสิบพอ
นั่น
ได้ค่ะเลือกเลือกได้ค่ะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้ว
อืมไม่เป็นไรครับ
<laughs> จะหมดแล้ว
ตามวันตามฤดูนั่นแหละ
เลือกได้ค่ะ
อันนี้อยู่ที่ ถนนคนเดินนะครับบ้านฝางขอนแก่นนะครับ จะจะมีทุกวันเสาร์มีทุกวันเสาร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ถนนคนเดิน ถึงกี่ทุ่มนี่
ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มอะ
ทุ่มสองทุ่ม เขาเริ่มกี่โมงครับ
เริ่มใช่ไหม
เริ่มเที่ยงหรือว่าบ่ายสาม
ก็ส่วนมากคนเขาก็มาบ่ายอ่ะ
บ่าย
อ่า
ช่วงบ่ายๆนะครับแวะมาได้
ตั้งบ่ายถ้าไม่อยาก
<laughs>
ก็มาประมาณบ่ายสี่โมงห้าโมงค่ะ
โอเค
เอากี่โล
เอาร้อยหนึ่ง
เอาโลหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
โลครึ่ง
อันนี้มันโลครึ่ง
โลครึ่ง
ยังไม่ถึงเลือกอีก
เอาเนื้อสามโลร้อยใช่ไหมเออ
มังคุดโลนึงครับโอดสาม
ได้จ้า
เอาร้อยนึง
เอาร้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่นี่ก็น่ากินด้วยนะ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้มันจะหนักกว่าใช่ไหมเพราะว่าผู้
อันนี้มันจะกรอบ
อันนี้ผู้มันมีผู้ใหญ่อันเดียวแต่ผู้เล็กอันนี้มันมีผู้ใหญ่แล้วก็ โตกว่าน้ำหนักเยอะกว่า อยู่นานๆนี่กะจะเอาใช่ไหมนี่ อันนี้ก็อันนี้สวยไหมแม่
จะไปเอากุ้งก็จะไปเอาอันนี้
เด็กมาไหมนี่ หรือว่าไม่ได้ไม่ได้ถามกัน อืม อ่ะเปลี่ยนกัน เวลาทีนี้ โอ้โห ตามสมพี่น้อง
แบบเป็นไก่แบบนี้ได้ได้ตามมาหมดเลย ตัวมัน
นี่น่าจะเป็นลาบเป็ดเนาะ โอ้หัวหมูได้ผู้ใดอยากได้แถวนี้มีครับมีหัวหมูนะครับ
อย่างว่าจ้าหางว่าเหลือหางเดียว
ครับหางเดียว
อะไร
หางเดียว
อะไรนะคะ
หางเดียวหนังเป็นตะแซ่บ นี่เป็นปลาเผา ต้องให้คน ทำอาหารเป็นมาเดินนะ ใช่ไหมแม่น่ะ มะไฟไหม มะไฟหวาน นี่ไงนี่ไง แก้วมังกร
ลูกละโลเลย
ใช่ เอาไปเขากินบ้างครับเรายังไม่ได้ซื้อนมอยู่นะ
นมมีแล้ว
นมมีแล้ว
ตอนหกสิบห้าบาท
อืมอืมอืมไม่ต้องเอาลูกโตหรอก
เร็วจับใส่เลย
โช
ไหน
สามลูกโลกว่า
เก็บอยู่ในนั้นมา เปลี่ยนลงไปในนั้นมา
<laughs> เป็นลูกก็ได้ครับ
คุณก็ได้ก็เอา
โอ้
เอาโอเค
เกินเติบอยู่ครับเกินเติบอยู่ <laughs> ขอบคุณครับ
การ
ขอบคุณครับ
ครับผมเป็นไร
อืม
ตอน เจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบห้ามันมา
ครับผมครับครับ
อันนี้ถุงละสามสิบนี่
<laughs>
นี่สองลูก
ลูกมวย ลองกล่อง
ได้หลายแล้ว
ครับไม่รู้เต็มมือแล้ว <laughs> ขอบคุณครับไปเฮา
อย่าซื้อตอน
เดี๋ยวจะซื้อตอนหิวใช่ไหม <laughs> อ่ะแม่อาเป็นไงนี่เสื้อขยี้ใบเยอะเลย อันนี้เป็นช่วงซีซั่นของขยี้ใบมาแรงนะครับ
งานกระแส
<laughs> งานกระแสจะเยอะ ครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น
ของเล่น
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
ไม่เอาหรอก
เหรอ
จะติดเดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะติด
อ๋อก็แล้วแต่ได้ อ๋อ <laughs> ซื้อของเล่นให้ลูกก็คิดนานขนาดนั้นเลย
เอาต้มติดไปให้นาง
ลองได้ครับเอาลองไหม เผื่อเขากิน อยากให้เขากินข้าวต้มแบบข้าวต้มกุ้ยๆเหมือนข้าวต้มแบบ จริงๆเราต้มเองก็ได้แต่ว่า อันนี้สลัด อันนี้หม่ำครับโอ้ ลองแสบมาทางปลาร้าครับพี่น้อง อ๋ออันนี้ สลัดญี่ปุ่น แล้วก็ลูกชิ้นครับพี่น้องลูกชิ้น เอาไปเก็บไว้ก่อนไหม
ซี่ทำซี่
นี่นะ ฝากไว้ก่อนหรือว่าจะเก็บก่อนรู้สึกหนักๆแล้ว ของหวานเอาไหมของชอบนุนาตัวนี้รสช่อง
เดี๋ยวออกมาก่อนไปไป
งั้นเอาไปเก็บก่อนเด้อ มาซื้อรอเด้อ
ไปห้องน้ำ จ้า เอาให้น้องก่อน
มันหนักไหม เอาใส่มือให้หน่อย ไม่ไม่
บอกว่าอย่าอันให้น้อง
เอาไม่มีมือเอาเนื้อไปให้ ครับ ให้ได้เดินตามมาไหมให้ได้รอในรถ รอในรถเลยแหละเนาะ หนูนาซื้อเองเด้อเดี๋ยวไปรอในรถเด้อ โอ้ ครับพี่น้องครับมันก็ พอดีมาแบบฉุกละหุกบ่ได้ตั้ง เอ้ยบ่ได้อั่นคิดคอนเทนต์มาก่อนนะครับเนาะก็เลยออกมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาของไปเก็บในรถก่อนครับหนัก หนักแท้ครับหนักหนัก นี่บักเงาะ สามโลร้อย มังคุดอีกสามโลร้อย แสดงว่ามืออีกข้างหนึ่งอยู่ที่หกโลได้นี่ หกกิโล มีอันเอียงนี่แกมังกรอีกโลหนึ่ง กับปลาหมึกอีก ปลาหมึกโลหนึ่งแกมังกรสองโล หนักเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตอำลาพาจากครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ